แนวทางแห่งความสำเร็จนี่คือหยัง ได้บ่ล่ะ คุณนายได้บ่ล่ะ อาม แนวทางความสำเร็จคือหยังได้บ่ อ่านได้บ่ลูก ลองว่าดู นะ เอาว่าตาม แนวทาง
แนวทาง
แห่งความสำเร็จ
แห่งความสำเร็จ
ได้แก่
ได้แก่
ศรัทธา
ศรัทธา
วิริยะ
วิริยะ
จิตตะ
จิตตะ
และสมาธิ
และสมาธิ
หากใคร
หากใคร
อยากประสบความสำเร็จ
จะประสบความสำเร็จ
หรืออยากให้ลูกหลาน
หรืออยากให้ลูกหลาน
คนที่เราอยากให้สำเร็จ
คนที่เราอยากให้สำเร็จ
ก็อวยพร
ก็อวยพร
ให้เขาปฏิบัติตาม
ให้เขาปฏิบัติตาม
อิทธิบาทสี่
อิทธิบาทสี่
แนวทางแห่งความสำเร็จ
แนวทางแห่งความสำเร็จ
รับรองว่าบ่มีปัญหา เอาขยายความจักหน่อยเนาะ อามเนาะ คุณนายเนาะ อ้าว ศรัทธาคือหยัง ศรัทธาคือหยังล่ะลูกเณร เอาข้อแรก แนวทางความสำเร็จ ศรัทธาเนี่ยคือแบบใด ต้องเข้าใจซะก่อนเด้ จึงค่อยสิเฮ็ดได้ถูก ถ้าบ่เข้าใจมันสิเฮ็ดได้ถูกบ่
บ่ครับ
พระศาสดาเพิ่นค่อยเรียง มรรคมีองค์แปดประการ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ เป็นเรื่องของปัญญาซะก่อน คิดถูก วางแผนที่ดีก็ชนะไปแล้วครึ่งหนึ่ง เข้าใจถูก ถ้าวางแผนผิดเด้ มีโอกาสสำเร็จหรือว่าล้มเหลว
ล้มเหลวครับ
ล้มเหลวแหละ ล้มเหลวบ่เป็นท่าเลย เข้าใจเนาะลูกเนาะ
ครับ
วางแผนที่ดีชนะไปแล้วครึ่งหนึ่ง ดังนั้นศรัทธา ศรัทธาเนี่ย ได้บ่คุณนาย ศรัทธาคือหยัง เอาว่าตาม ศรัทธา
ศรัทธา
ได้แก่ความเชื่อมั่น
ได้แก่ความเชื่อมั่น
ความตั้งอกตั้งใจ
ความตั้งอกตั้งใจ
มีความพึงพอใจ
มีความพึงพอใจ
มีความสุข
มีความสุข
อันเกิดจากกระทำของตนเอง
อันเกิดจากกระทำของตนเอง
อันนี้เป็นคุณสมบัติเบื้องต้นนี่ ขาดได้บ่ อาม
บ่ได้
ขาดบ่ได้เลย ขาดบ่ได้เลย บ่แต่ว่าผู้ที่จะเรียนหนังสือ หรือจะเฮ็ดการงาน หรือจะเฮ็ดหยัง ได้ทุกเรื่องเลย กีฬาเอาได้บ่ลูก
ได้ครับ
กีฬาก็ได้ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สอง วิริยะ วิริยะคือหยัง เอา คุณนาย วิริยะคือหยังล่ะ อาม มันคือหยังลูก ได้บ่คุณนาย
ความขยันบ่ครับผม
อามเนี่ย วิริยะคือหยังลูก เอาว่าตาม วิริยะ
วิริยะ
ได้แก่
ได้แก่
ความขยันหมั่นเพียร
ความขยันหมั่นเพียร
ไม่มีความยากจน
ไม่มีความยากจน
ในหมู่ชนที่ขยัน
ในหมู่ชนที่ขยัน
วิริเยนะ
วิริเยนะ
ทุกขมัจเจติ
ทุกขมัจเจติ
บุคคล
บุคคล
จะพ้นทุกข์ได้
จะพ้นทุกข์ได้
เพราะความเพียร
เพราะความเพียร
ผู้ใดอยากประสบความสำเร็จ อยากพ้นทุกข์ก็ต้องมีความเพียร ความเพียรพยายาม ความเพียรพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่น ได้ละ ได้ละสองข้อ ต่อไปจิตตะ จิตตะคือหยัง จิตตะคือหยัง หา ได้บ่ล่ะลูก จิตตะคือหยัง อาม จิตตะคือหยัง คุณนายได้บ่
บ่ได้ครับ
หมายว่าตาม จิตตะ
จิตตะ
ได้แก่
ได้แก่
ตั้งใจจดจ่อ
ตั้งใจจดจ่อ
หายใจเข้า
หายใจเข้า
หายใจออก
หายใจออก
จะทำอะไร
จะทำอะไร
ก็สนใจ
ก็สนใจ
แต่เรื่องนี้
แต่เรื่องนี้
กระทั่งเวลากินข้าว
กระทั่งเวลากินข้าว
ทั้งอาบน้ำ
ทั้งอาบน้ำ
ก็ว่าเป็นคนมีจิตตะ ถ้าผู้ใดจะประสบความสำเร็จมันต้องมีแบบนี้ เข้าใจบ่ลูกเนี่ย
ครับผม
แต่ว่าถ้าไปมีจิตตะไปในทางที่เล่นเด้ มันจะได้ประโยชน์หยังบ่
บ่ได้ครับ
เสียเปล่าบ่งานนี่
ครับ เสียเปล่า
เสียดาย น่าเสียดายจัง เป็นซั่นบ่ล่ะคุณนาย
เป็นซั่นครับผม
น่าเสียดายเนาะลูกเนาะ
ครับผม
เขาว่าขยันถืกทางบ่งานนี่
บ่ถืกครับ
ขยันเล่นบ่ถืกทาง ไม่รู้จักควบคุมตนเอง เสียดาย เสียเวียกเสียงานเนาะลูกเนาะ
ครับผม
ซุมื้อนี่ เรื่องที่เฮาจะหาความรู้ มีเยอะแยะบ่คุณนายอาม มีหลายบ่
มีหลาย
เยอะแยะเลย ตาม Google ตาม YouTube ตามสื่อสาร ตามทั้งหนังสือพิมพ์ ทีวีทั้งหลาย มีเยอะแยะเลย รวมทั้ง Facebook YouTube นี่ก็หลายบ่
หลายครับ
ทีวีนี่ก็หลายคือกันเนาะ
ครับผม
หลายช่องบ่
หลายช่องครับ
ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ แม่นบ่ลูกเนี่ย
ครับ ครับ
ข้อที่สี่ วิมังสา คือหยังลูกนั้น วิมังสาคือหยัง เป็นบาลีลูก ว่าตามวิมังสา
วิมังสา
หมายถึง
หมายถึง
การใช้
การใช้
ปัญญา
ปัญญา
ใช้เหตุและผล
ใช้เหตุและผล
ในการแก้ไขปัญหา
ในการแก้ไขปัญหา
ก็จะเป็นไปด้วยดี
ก็จะเป็นไปด้วยดี
หรือจบปัญหา
หรือจบปัญหา
ที่นี่ถ้าใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหาเนี่ยที่แก้ไขปัญหาได้บ่
บ่ได้ครับ
หรือใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาในครอบครัวกับ หรือแก้ปัญหาให้กับผู้อื่นนี่มันสิจบบ่
บ่จบครับ
นอกจากบ่จบแล้วมันสิเฮ็ดจั่งใด สร้างปัญหาอีกบ่
ก็สร้างเพิ่มอีกนะครับ
นั่นแหละ ดังนั้นวิธีแก้ไขป้องกันแต่เริ่มต้น หรือว่าจั่งค่อยสอนเอา อันไหนมันดี คุณนายอ่าง สอนลูกสอนหลาน ควรเริ่มต้นสอนเรื่องแบบนี้แต่ช่วงใด ให้มันมีปัญหาก่อนจั่งค่อยสอนเขา หรือว่าควรจะสอนก่อน
ควรสอนก่อนนะคะ
โดยมีผู้ใดเป็นต้นแบบ มีผู้ใดเป็นต้นแบบ ว่าไงคุณนะ
พ่อกับแม่บ่ครับผม
ต้องมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นต้นแบบในการแก้ไขปัญหา โอ้ แต่มีปัญหาหยังก็ต้องใจเย็นๆ แม่นบ่ลุงเณร
ครับผม
อันตัวที่แนะนำสอนโยมเด้อ ใจเย็นๆ นะโยม นี่ดีบ่
ดีค่ะ
บ่หุนหันพลันแล่น เพราะการที่แก้ปัญหาโดยที่บ่รอบคอบ แทนที่จะปัญหาจะจบ กลับเพิ่มปัญหา โอ้ หรือการเอาแต่ใจเจ้าของ